จอก็ได้โปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งพี่เอเป็นยังไงครับผม
โปรโมชั่นในวันนี้นะครับ คุณได้ไปสามขวดนี้นะครับ
สามขวดใหญ่
ครับ
แล้วเป็นขวดปกติสเปรย์ฉีดผมมันจะเป็นขวดครึ่งหนึ่งของอันนี้มันจะ
สามขวดใหญ่แบบนี้
ถูก
ห้าสิบมิลลิลิตร
อันนี้ขวดใหญ่ที่สุด
ถูก
ถูกต้องไหม
ตลาด
ขวดใหญ่สุด
อันนี้ให้หนึ่งร้อยมิลลิลิตรเท่ากับคุณได้สามร้อยมิลลิลิตร
ครับ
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 นะฮะสามขวดเนี่ยสามร้อยมิลลิลิตรจากปกติหกพันบาท
แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม
วันนี้เหลือแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ถูก
คุณ at ดี ซี เก้า เก้า
ครับ
at ดี ซี เก้า เก้า นะก๊อฟเธอขายได้เหรอ
ครับ add ไลน์ไว้ก่อน
ไหนเธอโชว์ผมเธอสิผมเธอขึ้นแล้วเนาะ
นี่
สะบัดโชว์สิ
นี่ไง
เธอ
เสยโชว์สิ
นี่ไลน์เด้งใหญ่เลย
เธอผมปลอมๆหรือเปล่า
ว่าแข็งแรงขนาด
เพราะว่า
บางทีใส่ hairpiece นะบางทีผมว่า
ไหน เออนี่
เออ
ไม่
เออ
ไม่ได้ใส่ hairpiece เนาะ
แต่ผมแน่น
ผม
ผมแท้
ผมแน่น
ไปดู
มา
ผมแน่นจริงๆ
มาแล้วก็ไปบอก
เหรอ
ผมแน่นจริง
มาแล้วบอกว่าเธอใส่วิกหรือเปล่า
เออ
เพราะบางวันเนี่ยเธอลูกค้าฉันงานฉันเคยมีลูกค้าคน
เขา
เป็นไงคะ
หนึ่งไงเธอผมดำมากผมฉันดึงผมผมหลุดค่ะ
ว้าย
ติด hairpiece ค่ะ
ติดแล้วเธอ
ค่ะ
แต่อันนี้ไม่มีนะนี่
ตกลงคุณก๊อฟ
อันนี้คือผมแท้ๆ at
ผมแท้ๆนะ ผมแท้ๆเลย
แม่
ดี
ก๊อฟแท้เนาะ
นะ
ซีเก้าเก้า
แล้วผมจะบอกนะบอกว่าวันนี้นะที่ผมอะผมดำจริงๆนะแล้วก็ไม่ได้ใส่สเปรย์ไม่ได้ใส่สีอะไรเดี๋ยวจะ
เออ เออ
เดี๋ยวหลุดไง
มาคัดว่าไม่มีเห็นป่ะ
วิธีใช้วิธีใช้อีกทีหนึ่งยังไงนะครับพี่เอครับ
วิธีใช้เนี่ยครับฉีดไปเนี่ยประมาณสักสี่ให้โดนหนังศีรษะครับสักสี่จุดอย่างเงี้ยแล้วคุณก็
ให้โดนหนังศีรษะนะ ให้รอบหัวนะ
เออแต่ก็
ขยี้ไป
อ่า
ใช้เยอะหน่อย
ใช
ใช
เออ่ใช้ไปเถอะมันถูกราคานี่
่
ใช้ไป
ใช้ไปเถอะ
วันนี้ขวด
คุ้มมาก
เช้ากับเย็น
ขวด
ครับเช้าเย็นเลยนะอย่าลืมหลังสระผมเสร็จให้ฉีดตัวนี้เข้าไปบำรุงผม
เช้ากับเย็นเช้ากับเย็น ใช่ ฉีดเข้าไปเลยครับ
วันนี้สามขวดแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณ add ไลน์เข้าไปนะ
ครับ
at ดี ซี เก้าเก้า
ถูก
ซึ่งสามขวดเนี่ยขวดหนึ่งร้อยมิลลิลิตรก็น่าจะใช้ได้ประมาณเกือบเดือนกว่า
ใช้ได้หกเดือนเนี่ยเออ
อันเนี้ยฉันว่าได้ประมาณสักสามเดือนสี่เดือนอ่ะ
ใช่พี่
โอ้สบายสบายคุณ
คุณ at ดี ซี เก้าเก้า at ดี
ครับ
ซี ไปกระตุ้นเออรากผมไ
รากผมไม่แข็ง
ครับ
ปกระตุ้นทำให้ผมแข็ง
แรง
มา
แรง
ถูกครับ
at ดี ซี เก้าเก้านะฮะ
คุณก๊อฟบอกคนแอดมาเยอะแล้ว
ไปรอโปรวันอื่นแล้วไปรอโปรวันอื่นนะครับผมว่าไม่ได้ราคานี้นะเพราะว่าวันนี้ผมไปโขกมาให้นะครับเพราะว่าผมกลัวปากไม่มดครับผมก็เลยต้องไปโขกมาให้แล้วนะ
เออ
ถูกจริงๆแปดเก้าเก้า
แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทจริงๆสามขวดใหญ่
ได้สามขวดใหญ่ไปเลย ครับผมโปรหมดหมดแล้วเหรอให้
โปรหมดแล้วเหรอคะ
หมด
อีกไหม
ว่ามึงให้ไปเถอะหนูนู
ให้ให้อีก
ให้ไปเลยให้ไปเถอะให้ไป
อีก๊อฟ